โอเค สวัสดีครับ โอเค วันนี้มารีวิวสกิล ของพี่ช็อป เอ่อ สกิลนี้ครับ มันบอกว่า เอ่อ ตามคำคำอธิบายในเกมนะ มันบอกว่า เอ่อ มอบพลังศักดิ์สิทธิ์ให้แก่อาวุธของเป้าหมาย ก็คือให้ผู้เล่น player เนี่ยนะ ช่วยให้โจมตีเป้าหมายทางกายภาพ ระยะใกล้ โดยไม่คำนึงถึงพลังป้องกันบางส่วนของศัตรู เออ คือในคำคำอธิบายเนี่ยนะ มันเขียนว่ากายภาพ และต้องเป็นระยะใกล้ด้วยนะ เออ มันบอกกายภาพระยะใกล้ มันคือสกิลเจาะเกราะ เพราะมันบอกว่าโดยไม่คำนึงถึงพลังป้องกัน บางส่วนของศัตรู แล้วสกิลนะเต็มที่เลเวลห้า เลเวลละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้บิชอปผม มันแค่เลเวลสี่ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มา ที่จะรีวิววันนี้ก็คือ ในเกมเนี่ยมันเขียนว่าระยะใกล้ แต่ผมลองใช้จริงแล้วนะ จากส่วนส่วนตัวคือลองใช้จริงแล้วเนี่ย มันทำให้แบบแม้แต่ Ranger สกิลระยะไกลอ่ะ มันก็มีผลครับ ที่เลเวลสี่ ตอนนี้ที่เลเวลสี่ก็คือเจาะเกราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสกิลนะ ฟรีๆเลยนะ ไม่ใช่เป็นไอเทมอะไรเลยนะ เวลาใช้ปุ๊บมันจะขึ้นหน้าตาอย่างเงี้ยข้างๆ นี่ประมาณ สี่ นาทีที่เลเวลสี่นะ เจาะเกราะ ตอนนี้แรงอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ ไม่สนใจพลังป้องกันบางส่วนของเป้าหมาย เออ มันเขียน มันเขียนชัดนะ แต่ แต่ในเนี้ยมันบอกว่า ต้องเป็นกายภาพระยะใกล้ แต่เท่าที่ผมลองมาแล้วเนี่ย ระยะไกลก็ใช้ได้ คือผมไม่รู้ว่า หนึ่ง มันเป็นบั๊ก สอง หรือว่าทางทีมงานเขาเขียนไม่ละเอียดทั้งใกล้ทั้งไกลหรือเปล่า นะครับ แต่ว่ามันใช้ได้วันนี้ก็ จะมาใช้ให้ดูกัน นะครับ โอเค โอเค ไป ตอนนี้ที่ใส่ก็คือ ตามนี้ธนูร้อย เอ เอส ใส่ลูกธนูวิญญาณ ไป ไปไปไป ก็คือจากที่ผมลองใช้มาแล้วเนี่ย มันใช้ได้นะ แล้วแรงมากด้วยนะ เพราะว่ามันเจาะเกราะถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลห้านะ แต่ แต่ที่ผม ที่ ที่มีอยู่เนี่ยคือเลเวลสี่ ครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวทำให้ดูรอแป๊บ เอ่อ ดันทอยเนี่ย ตั้งบอสเนี่ย นอกเรื่องนิดนึง ดันทอยตั้งบอสเนี่ยต้องฟรีที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เออ เอา สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ชิวๆ อันนี้เยอะมากเลยนะ ส่วนเสื้อเนี่ยต้องบังคับนะ เพราะต้องเป็นอีวิดุด เพราะว่าไอ้บอสตัวเนี้ย มันทำให้เราเป็นหินเนี่ยสีดำอ่ะ เขาเรียกว่า Stone Curse อ่ะ เออ อีวิดุดป้องกันได้ เพราะนั้นก็บังคับ บังคับเลยต้องเป็นตัวนี้ ถ้าไม่เป็นตัวนี้ก็ต้องเป็นสกิลไคลี่อ่ะ ป้องกันได้ แต่มันเสี่ยง มันเสี่ยงหน่อยแค่นั้นเอง status ตามนี้ ที่ buff ก็มี อันนี้ buff จาก เอ็น พี ซี นะ อ่า buff ในอีเดนนะ พันสองอ่ะ เฮ้ย มาละ เดี๋ยวตั้งบอสแป๊บนึง ฮึบ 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 วิ่งเข้ามุม วางหนึ่ง เฮ้ย ไอ้เหี้ยกดพลาด โอเค เรียบร้อย โอเค จากนั้นเปลี่ยน ที่ผมใส่ก็จะมี เอ่อ เนี่ย damage เอโลของผมคืออยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่ เจ็ดหมื่นสองถึงเจ็ดหมื่นสี่โดยประมาณนี้ มันอยู่โดยประมาณนี้ เจ็ดหมื่นหนึ่ง ที่ใส่คืออันนี้นะ โอเค ทีนี้พอผม skill ปึ๊บ ที่เลเวลสี่นะ แปดหมื่นเจ็ดเค แปดหมื่นห้า เป็นไง เห็นไหม จาก เจ็ดหมื่น เป็น แปดหมื่น อ่ะ คุณคิดดู ไอ้เหี้ย แปดหมื่นเก้า เป็นไง แรงจัดจัด เออ เป็นไง ที่ตามการคำอธิบายของ skill มันนะ ก็คือต้องเป็นกายภาพระยะใกล้ เออ แต่เนี้ยมันทั้งไกลก็ใช้ได้นะ skill เจาะเกราะเลยนะ แต่ของผมเป็นเลเวลสี่นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าอีกเลเวลห้าก็จะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ สองแสนห้า เป็นไง อันนี้คือ no limit สองแสนเจ็ด อันนี้คาโม ถ้าคาโมเนี่ยมันทำให้เราเพิ่ม damage สองแสนแปด โอ้โห คือหนักมาก ธนูร้อยนะ เอ เอส ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เอส นี่ประมาณนี้ เฮ้ยจริงๆผมใส่ประดับอีกอันหนึ่งนะ เพราะว่า ลืมเอามา เออ ลืมเอามา แรงไหม แรง แรงจัดเลยอะ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ